ผลงานจะเป็นยังไงต้องติดตาม ตกรถตกไปเชิญกันที่
ขึ้นสูงสูงลงสตาร์ตกไกลๆหลายๆขอให้งานฟ้าหลังฝนจงโชคดี3
2 1ไป
ไปลูกไป ดันไปลูก โอ้ยลำดาบนะครับ
ลำดาบ
ไปล่ำแล้วก็โดนตัวไหล กำลังได้30
เดี๋ยวมันจะโยก
ก็บ่ได้ว่ามันสิบ่โยกนี่แหละ นี่กำลังได้40 45มันก็สิเบรก
มันยังอยู่ไกลๆแล้วว่าเอาใหม่เรียกเขาซะเนาะ เลยว่าบ่หมาย
ครับลำโตไป ลำดาบ
ฟ้าหลังฝนนะครับ
ว่า เบาได้คือกันครับแต่องศาบ่สูงนะครับ เป็นไฟที่เผาแล้วก็เห็นในเล่าทะลุน้ำนะครับ ครับดักสอดไปเลย ครับดักสอดเลย ดักสอดจากคนบังไปหาหัวหางครับ เกิดตัวมาหาผักขาว ขาวขาวคนสีทองครับกลับมาเป็นผักดำครับ ครับกำลังได้100นะครับไม่ไหวหนักเลยครับ ไม่ไหวหนักเลย ครับเอาใจซอยในมือต่อไปในมืออื่นนะครับสำหรับที่การฟ้าหลังฝนจะทำการจุดในลำดับที่5นะครับ มือนี้ พลาดนะครับ บอกว่ากัน พลาดเขาแล้ว บอกว่ากันครับกำลังได้130นะครับ ครับเบิ่งในผ่านเข้าที่นี่พื้นที่แกงน้ำนะครับตำแหน่งหางครับ
หลังฐานนะครับ ถือฐานแล้วหลังฐาน
ครับเกิดตัวมาหาฝ่าเข้า ช่องแกงของมูครับมันสิเบียดทางขวาเด้อ ครับว่ามันเต็มแต่ออกไปละ ครับรอบในสุดท้ายครับทางทีมงาน ทำดีที่สุดแล้วนะครับขอประทานอภัยสำหรับพี่น้องแฟนทางสูงครับมือนี้พอสามารถนะครับ ครับ อึ่งไข่นี่ลงทั้งสองสายนะครับ มื้อมันบ่หมานนะครับ เอาใจซอยครับ ตึง 180 คะแนน
180 นะครับ
คะแนน